ตั้งหลายโล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนวันนี้ติ๊กพามาเข้าป่าอีกแล้วค่ะ
นี่มาเนี่ย เนี่ยอะ
มาเก็บเห็ดกับพี่น้ำค่ะวันนี้นะคะ
เนี่ยดูเนี่ย
มาค่ะมาเก็บเห็ดกัน
เนี่ย
เรามาเจอดงเห็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดซุปเปโลนะคะ เห็ดดำของเรานะคะ
มีดหาย
พี่น้ำบอกมีดหาย <laughs> ยังไม่ทันได้เก็บเห็ดเลยค่ะ พี่น้ำบอกมีดหาย นี่ค่ะ ติ๊กพามาดูเห็ดเนาะ นี่ค่ะ มันยังดอกเล็กๆอยู่นะคะ ทางนี้นะคะ ดูค่ะ
ไม่ได้ที่จุกนั้นน่ะเนี่ยจุกนั้น
ดู นี่ค่ะ เห็ดเยอะอยู่ค่ะ นี่ ดูนะคะ นี่มันกำลังขึ้นนะคะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอได้เก็บกันค่ะ ดูค่ะ
พอได้สัก
นี่
9 โล 10 โล
ตรงนี้ดอกงามๆเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วมันก็มีไปทั่วเลยเนาะพี่น้ำนู่น ตรงนู้นค่ะ เห็นไหมคะ
ปีที่แล้วป้าน้อยมาตรงนี้ได้ตะกร้านึงเลย
นี่ค่ะ ติ๊กก็ต้องเดินระวังนะคะ
มันก็พอ
เพราะว่ามันขึ้นไปทั่วเนาะ นี่ค่ะ โอ้เยอะอยู่ค่ะตรงนี้
ขามันยาวดีนะติ๊ก
ดู ขาสวยด้วยเนาะ
ขาสวยด้วย แต่เราต้องเก็บใจดีๆใจเย็นๆ
นี่เลยค่ะ มาค่ะ มาเก็บเห็ดกัน
เราต้องค่อยๆดึงนะ
ให้พี่น้ำเก็บเห็ดให้ดูค่ะ โอ้ยขาเป็นขาเลยเนาะพี่น้ำ
ขาหน้าเป็นนักประกวดนางงามแล้วเนี่ย
ดูสวยมากๆเลยค่ะ
คุกเข่าทับเห็ดกัน
ปึ๊บเชบ
เนี่ย
ไหน
งามไหมคะ
<laughs> นี่ค่ะ
กำลังเลยเนี่ย วันนี้อย่างน้อยก็ 10 โลอะได้
กำลังเลย พุ่นแล้วขี้โม้
สวยไหม
สวย กำลังน่ากินเลยเนาะพี่นะ
ผัดกะเพราเนาะกรุบกรุบกรุบเลย
สวยๆเลยค่ะ
ต้องเก็บใจช่ำๆ อย่าเร่งอย่ารีบอย่าสั่นบอกก็ตัวเองอย่าสั่นอย่าพร ถ้าเจอเห็ดมันก็อดสั่นไม่ได้สักที
ดูพี่นะ ตรงขาพี่น้ำอ่ะ
มาคนเดียวก็สั่นคนเดียวไม่รู้เป็นอะไร
ไม่มีใครเขาแย่งหรอกเนาะแต่ว่า
ทั้ง แต่ก็สั่น
สั่น
ก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่าจะสั่นทำไมบางทีก็บอกตัวเองจะสั่นทำไม
ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ เก็บก่อนแล้วค่อยตัดขา
ติ๊กดูเนี่ย
โอ้ดูดอกนั้นค่ะ พี่น้ำได้ โอ้โห ขาบักเอฟเลย <laughs>
เนี่ยตรงเนี้ยข้างบนเนี่ยขายาว
ค่ะ เก็บก่อนแล้วค่อยตัดขาทีหลังค่ะ
มันก็เยอะอยู่นะติ๊กใต้หญ้าเนี่ย
มันมีใต้หญ้าเนาะพี่น้ำ
เราต้องค่อยๆดูใจเย็นๆ แต่ปกติถ้ามันไม่หนาวเนาะมันก็จะขึ้นแบบพุบไปเลยเนี่ยอันนี้เป็นมันหนาว
ติ๊กไม่ได้เอาขากล้องมานะคะวันนี้
ไม่เตรียมพร้อม
ไม่เตรียมพร้อม
ทุกที
เรามาแบบไหนเราก็มาแบบนั้นแหละ
เตรียมพร้อมเดี๋ยวเขารู้
เดี๋ยวเขาไม่ให้มาใช่ไหม
ไหนไหนนึกว่าไปแป๊บเดียวอ่ะ
แป๊บที่ไหนแป๊บยาว
แป๊บเดียวน่ะหมายถึงกี่คืน
ๆ
ถ้าผัวถามฝรั่งบอกมาแป๊บนึงกี่คืน
โอ้ย เห็ดดอกกำลังสวยน่าทานเลย
กำลังเนาะคิดเนาะ โอ้มันไปถึงโน่นแล้วเนี่ย บอกแล้วถ้าเข้าป่ามันก็ไม่ค่อยหนาวแล้วเห็นไหม จะย่ำ
เห็นอยู่ นี่ ดอกงามๆเลยค่ะ โอ้ยนี่ ดอกสวยๆเลย
วางก็ต้องระวังนะเดี๋ยวกลัวลูกกะจะกินขวด
อดอีก
นั่นแหละ
งามงาม
แล้วมันจะขึ้นอีกไหมคิดนะคิดถึงว่า มันก็
จากเหลว
ถ้าแดดพุ่งที่ว่ามันขึ้นเนาะแต่ถ้าฝนตกแล้วหนาวก็ไม่ขึ้นแล้วมันไม่ใหญ่เลยนะ มันมีอยู่ปีนึงที่ว่าเห็ดไม่ใหญ่
เดี๋ยวติ๊กตัดขาที่หลังนะคะตอนนี้เก็บก่อน เดี๋ยวพี่น้ำเก็บหมดก่อนเราต้องแย่งพี่น้ำเก็บก่อน <laughs> แล้วเราเข้าไปทำความสะอาดทีหลัง
เราไม่มีมีดเราถอนเอาถอนเอา
คนมีมีดเขาไม่ใช้มีด <laughs> กลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทัน
มาเจอเห็ดเตรดำค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
นี่ค่ะ
แตรเหรอ
นี่ ดอกกำลังงามเลยค่ะ นี่ค่ะดู มันเป็นจุ่มเป็นจุ่มแล้วเนาะพี่น้ำ
มันก็จะ มันเป็นจุ่มแต่ก็ต้องรีบเก็บนะมันเน่าเร็วเห็ดอันเนี้ย
ดูดอก เห็ดอันนี้มันเน่าเร็ว
เนี่ยดูดิ
นี่
กำลังสวยเลย
พี่น้ำเก็บก้อนนี้
โอเค
นะ เห็ดดำ
นั่นน่ะ เนี่ย
นี่ค่ะ ดอกมันกำลังเล็กเนาะพี่น้ำ
มันถึงใหญ่มันก็เน่านะติ๊กมันเน่าเร็ว
นี่ นี่ ดู
เห็ดอันเนี้ยเราต้องรีบเก็บมัน
ดอกเล็กนิดนึง ดูดีๆค่ะนี่อุ้ยดอกเล็กเต็มเลยพี่น้ำเอ้ยนี่
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นพืช
เออ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆนี่
มันยังไม่ใหญ่เนาะ
เออมันยังไม่ใหญ่
แต่ก็พอเล็ม เดี๋ยวจะไปทำซุปกินมัน เดี๋ยวที่เก็บที่จะเดินจะไม่เหยียบนะ
นี่ค่ะ
จำที่มาแล้ว กว่าจะมาจากไปโลมาก็พอดี เน่า
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะนี่
ยังไม่ใหญ่ติ๊ก
หมานๆเลยค่ะ นี่พี่น้ำใต้ต้นไม้ก็มี
เดี๋ยว แล้วป้าติ๋มเองอันนั้นไปไหนหมดแล้วเห็ดพุดเลย
อันนี้นี่มาเอานี่ มาเจอเห็ดหนังไก่ค่ะ ดอกกำลังสวยๆเลย นี่ นี่ดอกอ่อนๆสวยๆเลยค่ะเก็บก่อนค่ะ เอาไปแกงใส่กันเนาะ โอ้ยดูค่ะ ดอกไหนไม่สวยเราก็ไม่ต้องเอาเนาะ เลือกเอาดอกสวยๆมันเยอะอยู่ค่ะดูค่ะ นี่โอ้โห นี่เลยค่ะ กลุ่มเดียวก็ได้ ผัดหนึ่งแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ
แต่เราเดินเรื่อยๆนะ
เจอเห็ดหนังไก่แล้วค่ะ เห็ดตัวนี้เอาไปผัดอร่อยนะคะ นี่ โอ้ยดู ยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ ตัดขาก่อนดู ขาก็ยังสวยอยู่ค่ะ นี่ เอาได้อยู่ค่ะ ดูบรรยากาศป่าค่ะที่เรามาเดินกันนะคะ ประมาณนี้เด้อ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ พี่น้ำเดินไปนู่นละ ค่ะมาชมผลงานของเราค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กก็ได้เห็ดมาเยอะนะคะนี่ได้ครึ่งถังเลยค่ะนี่นะคะ ครึ่งถังนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เห็ดเหลืองเนี่ยค่ะ เห็ดขาเหลืองเนาะเห็ดดำเห็ดขาเหลือง แล้วก็เห็ดหนังไก่ นี่ค่ะ เยอะอยู่ค่ะ เนี่ยถัง <laughs> ได้ครึ่งถังเลยนะคะเนี่ยเดินแป๊บเดียวเองค่ะ กับพี่น้ำสองคนนะคะ นี่ได้เห็ดเหลืองมานิดนึง เห็ดเตดำก็ให้พี่น้ำให้พี่น้ำไปผัดนะคะ พี่น้ำเอาไว้บ้านพี่น้ำเห็ดเตดำนี่ค่ะ นี่ค่ะหมานมาเลยค่ะ ไปเดินแป๊บเดียวเองค่ะ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ เดินมาพอดีมีธุระต้องรีบกลับมาบ้านก็เลยว่าเราเก็บแค่กลุ่มนั้นกลุ่มเดียวก็ พอก็เลยพากันออกจากป่าแล้วก็นี่เลยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะเห็ดนะคะ เดินแป๊บเดียว ค่ะยังไงคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอคลิปหน้านะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมที่เข้ามาให้กำลังใจติ๊กนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ